ครบแล้ว เหนื่อยอย่างเดียวเลยครับ
เหนื่อยอย่างเดียววันนี้ ไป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  fighting fighting สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับใครครับ
น้องเบิร์ดเองครับ
เบิร์ด น้องชื่ออะไรครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ครับโอเค วันนี้มาวิ่งอะไรกันครับ เบิร์ด
วันนี้เป็น คอร์ด ครับผมมี 3,000 แล้วก็ เป็นพีระมิด
พีระมิดวิ่งเท่าไหร่
เป็น 400 800 1,200 แล้วก็ 1,600
แล้วก็ลงมาอีก
ไม่ลงครับขึ้นอย่างเดียว
เอาขึ้นอย่างเดียว
วันนี้ขึ้นอย่างเดียว
<laughs> ทำแบบนี้สัปดาห์ละครั้งไหม
มันแล้วแต่โปรแกรมโค้ชจัดให้ครับ
มีโค้ชด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้น้องเบิร์ดอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ 21 ครับผม
21อ๋อวิ่งมานานยัง
ปีกับอีก 3 เดือนครับ
1 ปี
ใช่ครับ
โอ้วิ่งมันไม่นานเนาะ แล้วทำไมมีอะไรที่ทำให้อยากวิ่ง
พื้นฐานตอนแรกเป็นนักบอลครับ
อ๋อ
แล้วก็เล่นแล้วมันปะทะครับมันเจ็บเยอะ ก็เลยผันตัวมาเป็นนักวิ่ง
โอเค น้องจะวิ่งด้วยกันด้วยไหมวันนี้
วันนี้คนละโปรแกรมครับ
อ๋อคนละโปรแกรม
ไม่น่าไหว
<laughs> ปกติน้องเบิร์ดวิ่งระยะอะไรครับ
10 โลกับ 5 โลครับ
แต่ว่าเพิ่งเริ่มวิ่งแต่ว่าวิ่งเร็วมากอยู่นะ5 โลวิ่งกี่นาที
ตอนนี้เร็วสุดก็ 17 นาที 17 วิครับ
แล้วก็ 10K ล่ะ
10K ตอนนี้ 35 นาที 41 ครับ
เร็วมากเลย
แต่มีคนลากนะยังวิ่งเองไม่ค่อยได้
<laughs> ขนาดเพิ่งเริ่มวิ่ง ใครเป็นคนลาก
ส่วนใหญ่เป็นพี่บอยครับ
พี่บอยเนาะ เวลาวิ่ง interval แบบนี้รู้สึกแบบช่วยได้ไหมในการวิ่งเร็วขึ้นไหม
ก็ช่วยเยอะครับผมเหมือนกับว่าถ้าเรา ไป long run หรือว่า tempo อย่างเดียวมันก็ ความเร็วมันก็จะตันอยู่แค่นั้นนะ
แล้วทำ interval ตั้งแต่แรกไหมที่เริ่มวิ่งไหม
ไม่ครับ
ไม่นะตอนแรกๆก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ
แรกๆก็ จะเป็นพวกคล้ายๆโปรแกรมแบบ long run ก็ส่วนใหญ่
แล้ววันนี้ใส่รองเท้าอะไรครับ
อันนี้ใส่พีคครับ
ใส่รองเท้าเหมือนกัน <laughs> เย้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปกติเบิร์ดกินอะไรตอนเช้าก่อนที่จะมาวิ่งอันนี้กินได้กิน
ไม่ได้กินเลยเลยครับ
ไม่ได้กินอะไรเลยอืม
ยัดช่วงเย็นเอาครับก่อนนอน
<laughs>
ส่วนใหญ่จะเป็น
ตอนเย็นจะกินอะไรบ้างอะกินแบบคาร์โบไฮเดรตเยอะไหมหรือว่ากินข้าวปกติ
ก็กินข้าวปกติเลยครับที่ร้านขายผลไม้ก็เลย
อืม
กิน
อืม
มี
ผลไม้อาหารครบห้าหมู่เลย
อ๋อน่าจะกินผลไม้เยอะเนอะ
ครับ
อืมร้านอยู่ตรงไหนครับ
หลังบุญถาวรครับเจ้าหอ
อืมตัวนี้จะมี400 800 1,200 1,600
ครับ
โอเค
ที่ต่อเซต400กับ2 400กับ2นาที พอจะไป8กับพัก2ทุกครั้งที่พักอะ2นาที
วิ่งเร็วแต่ว่าพักเยอะใช่ไหม
เอารอบขาแล้วก็ ให้ระบบปอดเรียนรู้ที่จะเติมออกซิเจนครับ
อืม
เตรียมกระโถนอ้วก
มันจะอ้วกเนี่ย
ปกติทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
เป็นสาย support ค่ะ <laughs> ส่วนใหญ่
Support
support นักกีฬาใช่ค่ะ
ถ่ายคอนเทนต์
ถ่าย content ดูแลนักกีฬาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ข้างๆสนาม
เยี่ยมเยี่ยม Let's go.
เยี่ยมมากครับ เมื่อกี้กดดันเนาะ
ก็เขาไล่ตูด
<laughs> มาเป็นกลุ่ม
เดี๋ยวเขาก็รอพร้อมผมอยู่นะ
Let's go, let's go พี่บอย Woo! สวยสวย เยี่ยมมาก
โอเค40แล้ว ไป
แรกคุ้มรอบแรกคุ้ม
วิดีโอโคตรสวยเลย เยี่ยมมาก Good good.
การหายใจ คุมกระโตกไว้
เรือปั่นหกสองเที่ยว
ใช่ครับ
ไหวไหม
ไหวไหวไหว
<laughs>
ต้องไหวต้องเอาให้จบ
หนึ่ง
สวยสวยเบิร์ด fighting
ใจว่าหายใจทางปากไว้
เก่งมาก
เข้าตอนแรกใส่ของไนกี้ก่อนทีนี้ก็เหมือนแบบว่าเหมือนที่สนามเขาใส่กันใช่ไหมก็เลยแบบเราก็เลยลองดู
อ่า อืม
มันก็โอเคอยู่นะคะมันก็เด้งเด้งดีอยู่
เด้งดี
<laughs> แต่ว่าหนูใส่ลงสนามแข่งครั้งแรกหนูก็ได้ถ้วยเลยนะ <laughs> ใช่
จริงไหม โอ้
<laughs> แต่ที่สนามที่เนี่ยใส่เกือบทุกคนเลยค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้สั่งมาจากที่ไหนสั่งออนไลน์ไหม
เป็นแบบ อันนี้หนูที่ช็อปค่ะ ที่โคราชมีช็อปอยู่เทอร์มินอลค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะชั้นสอง
อ๋อ ชั้นสองอืม มัน
ราคามันแบบจับต้องได้
อืม
แล้วทนอยู่นะคะพื้นทนมากเลย
ปกติวิ่งชอบวิ่งระยะอะไร
ของหนูเหรอคะของหนูเป็น5K
ครับ
ค่ะ5โล
อืมฮัลโหล
ใช่ยังไม่กล้าลอง10โล
อ๋อ วิ่งมานานอย่างหรือว่าปีหนึ่งเหมือนกัน
ของหนูวิ่งวิ่งหลังเบิร์ดค่ะ
อ๋อ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ support เขามากกว่าแต่ก็ถ้าอยากมาลองอะไรโหดๆก็แนะนำมาสนามนี้ได้เลยค่ะ
ผมก็เดี๋ยวก็ให้เจ็บแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาที่นี่แหละมาซ้อมกับคนเก่ง
ได้เลย <laughs> พี่ๆที่นี่น่ารักทุกคน
ๆอืมปกติผมก็ซ้อมอยู่ราชภัฏ
อ๋อค่ะ
อ่า
แต่ราชภัฏจะแดดแดดกว่านี้อีกนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวกว่านี้อีก นี่ก็วิ่งประมาณ10 กิโลใช่ไหมทั้งหมด
อะไรนะ
วันนี้วิ่งประมาณ10 โลไหม
น่าจะเกิน
น่าจะเกิน10 โลใน pace ที่โหดๆอยู่นะ
มันก็เหมือน
pace แบบ
กับ420เซต
อืมเออนั่นน่ะสิ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พักทีละ400 400เราเพิ่มจำนวน
อืม อืมตอนนี้เรือ800 800สุดท้ายสู้ๆเอาเลยเอาเลยเอาเลย เก่งมากเบิร์ด
ครบแล้ว
เยี่ยมมาก เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยอย่างเดียวเลยครับ
เหนื่อยอย่างเดียววันนี้ ผมจะขอขอบคุณมากนะเบิร์ดวันนี้แล้วก็ ช่วงนี้จะมีงานที่ไหนไหมจะมีงานวิ่งไหม
ตอนนี้จะมีบางแสน10ครับผมแล้วก็ต่อด้วยบุรีรัมย์10ตอนนี้มีลงมาแค่2งานครับเป็นระยะ10โล
มีคำแนะนำอะไรไหมแต่อยากจะเริ่มวิ่ง
ก็จริงๆก็ไม่ได้มีคำแนะนำอะไรมากครับก็ ออกมาลองวิ่งดูครับผมจริงๆมันเป็นกีฬาที่ ไม่ต้องใช้อะไรก็ได้ครับมีแค่ใจมาก็พอ
วันนี้วิ่งดีมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมาก
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบาย